สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมใหม่นั่นเองนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Lilyne and Alchemist นั่นเองนะครับผม Lily กับนักเล่นแร่แปรธาตุนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่คล้ายกับแนว สอนรักให้ทาสสาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเลี้ยงดูสาวน้อยตัวนี้นั่นเองนะครับชื่อว่า Lilyne นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวของเธอโดยสั้นๆเนี่ยผมเธอจะเหมือนว่าโดนใครบางคนเนี่ยตามล่าอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็บังเอิญมาเจอกับเราพอดีเลยทำการช่วยเหลือเธอมานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บังเอิญมาเจอกับเราเข้าพอดีนั่นเองนะครับผมแล้วที่จะทำการซื้อเธอกลับคืนมานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเหมือนเธอจะเป็นทาสอะไรแบบนี้มั้งนี่ครับผมและเราเนี่ยก็ทำการซื้อเธอมาทันทีนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้เธอตกไปอยู่ในมือของ คนที่กำลังไล่ล่าเธอนั่นเองนะครับผมทำให้เธอต้องมาอยู่ที่นี่กับเรานั่นเองนะครับผมเราก็ซื้อเธอมาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งชีวิตต่อจากนี้นี่ครับผมระหว่างเรากับเธอจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับผมเราต้องคอยเลี้ยงดูเธอค่อยๆมันเก็บประสบการณ์ต่างๆให้เธอนั่นเองซึ่งเธอเนี่ยก็จะไม่ค่อยขัดขืนเราเนาะเพราะว่าเนี่ยเราทำการซื้อเธอมาแล้วนั่นเองนะครับผมทำให้เธอเนี่ยไม่กล้าที่จะปฏิเสธเราหรือพอเราขออะไรเข้าไปเนี่ยเธอก็จะไม่ขัดขืนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้ ซึ่งเรื่องราวของตัวเกมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับสำหรับใครอยากลองเล่นตัวเกมนี้นี่ครับผมโหลดที่ Twitter แม้ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 555 นั่นเองนะครับผม53 ตัวเลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณ 600 เมกนั่นเองนะครับผมใครเล่นบนมือถือก็คือเล่นผ่านโปรแกรม joiplay นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมซึ่งทางของภาษาไทยยังไม่มีใครแปลออกมานั่นเองนะครับผมก็ต้องรอติดตามต่อไปแล้วกันเนาะถ้ามีภาษาไทยออกมายังไงเดี๋ยวผมมาจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนั่นเองนะครับผมยังไงตอนนี้ก็เล่นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับผมใครเก่งอังกฤษอยู่แล้วก็จะชอบแนวเกมนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เก่งอังกฤษเนี่ยถ้าอยากจะเป็นภาษาไทยก็มีแอปแปลภาษาสอนแต่ละอธิบายนั่นเองนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูได้นั่นเองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องข้างต้นแบบสรุปโดยย่อของตัวเกมให้ฟังนั่นเองนะครับผมแล้วก็อธิบายเรื่องของระบบภายในเกมว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะแล้วผมก็ได้แถมเรื่องของตัว save เกมมาให้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อใครที่แบบมาถึงแบบว่าอยากจะทำทุกอย่างเลยไม่อยากมานั่งเก็บเงินไม่อยากมานั่งเก็บค่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาถึงก็แบบเต็มสูบเลยทำได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเนี่ยก็เอา save เต็มนี้ไปโหลดทับได้นั่นเองนะครับวิธีการ save ก็ง่ายๆนะผมแตกไฟล์ตัว save มาแล้วก็เอา save ตัวเนี้ยไปทับไว้กับไฟล์ save ของในตัวเกมนั่นเองนะครับผมเอาวางทับไปได้เลยเนาะทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปโหลด save แล้วก็เล่นเกมได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับผมหรือถ้าใครไม่มีไฟล์ save ขึ้นด้านของตัวเกมเนี่ยก็ทำการเล่นไปสักพักนึงก่อนแล้วก็ลอง save ของตัวเองดูก่อนนั่นเองนะครับผมแบบเข้าไปเล่นเองแล้วก็ save เองดูก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาไฟล์ไปทับนั่นเองนะครับผมบางทีอาจจะไม่ขึ้นเพราะเราต้องทำการ save ตัวเกมไปก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อให้ไฟล์มันเด้งขึ้นมาเนาะนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เรื่องราวของตัวเกมเนี่ยครับผมข้างต้นเนี่ยเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยอาศัยอยู่ด้านของ ห่างไกลตัวเมืองมากเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่กับพ่อของเรานั่นเองเนี่ยซึ่งพ่อของเราน่าจะเสียชีวิตไปนานแล้วทำให้เราต้องสืบทอดกิจการของพ่อต่อมานั่นเองนะครับผมซึ่งที่เราเป็นนักเล่นแปรธาตุก็คือเป็นพวกแบบว่า ทำยาสมุนไพรหรือว่ายาฟื้นฟู potion อะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมเพราะโลกใบนี้เป็นโลกแฟนตาซีนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของสมัยของพ่อของเราเนี่ยผมก็จะมีด้านของการปราบ monster หรือการผจญภัยค่อนข้างที่เยอะมากมากเนาะแล้วก็มีด้านของคนที่แบบว่าบาดเจ็บมากเขาทำการซื้อ potion จากเราไปนั่นเองนะครับผมทำให้สมัยพ่อของเราอยู่นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะรุ่งเรืองแล้วก็ขายยาได้ออกมาดีมากนั่นเองนะครับผมแต่ด้านของปัจจุบันตอนนี้เนี่ยครับผมด้านของ monster เนี่ยเหมือนจะเริ่มเคลียร์ลงแล้วเริ่มที่จะมีน้อยลงเรื่อยๆนี่เองนะครับผมไม่แน่ใจว่าภายในเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนี่เองนะครับอาจจะเป็นด้านของผู้กล้าปราบจอมมารแล้วหรือว่าอาจจะแบบว่าผู้ล่าที่มากขึ้นนักผจญภัยมากขึ้นเนี่ยครับผมทำให้ด้านของพวก monster เนี่ยเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้พวกด้านของเมืองเนี่ยเริ่มที่สงบสุขขึ้นแล้วทำให้ด้านของ potion ตอนนี้ทำให้พระเอกไม่สามารถที่จะขาย potion ได้เหมือนกับช่วงสมัยพ่อของเขานั่นเองนะครับที่ขายได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้คือขายแทบไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมทำให้เงินรายได้ของเขาเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่เขากำลังมาซื้อวัตถุดิบในเมืองนี่เองนะครับมาซื้ออาหารตุนไว้หรือว่าหาวัตถุดิบในการทำพวกยาของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังจะกลับบ้านไปนั่นเองนะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนั่นเองนะครับผมก่อนที่จะมืดนั่นเองบังเอิญระหว่างทางเนี่ยผมเขาได้มาเจอกับสาวคนหนึ่งเข้าให้นั่นเองนะครับผมที่เขาเนี่ยเหมือนกับหลับอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอก็เหมือนใส่เสื้อผ้าลุ่งลิ่งขาดมากนั่นเองนะครับผมเราเลยทำการที่จะพาเธอเนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วกันนั่นเองเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าจะปล่อยเธอไปอย่างนี้ได้ยังไงนั่นเองนะครับผมเลือกที่จะพาเธอไปรักษาตัวที่บ้านของเราแล้วกันนั่นเองนะครับ พอเราพาเธอมาที่บ้านนะครับผมเธอก็ตื่นขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับผมเราก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอให้เธออาบน้ำอะไรนั่นเองครับแต่งตัวให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่ทำความรู้จักกับเธอเนาะเธอมีชื่อว่าลิลลี่นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะแนะนำตัวกับเธอไปนั่นเองนะว่าเราก็เป็นชายคนหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับยาปรุงพวกว่ายาฟื้นฟูอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่เรากำลังคุยกันเนี่ยบางอยู่ก็มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านของเรานั่นเองนะครับพร้อมกับใส่ผ้าคลุมและก็มีดอันหนึ่งถือมาเดินมาหาเราเนี่ยเขาบอกว่าส่งผู้หญิงคนนั้นมาซะถ้าคุณยังไม่อยากเจ็บตัวตอนนี้นะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราด้วยความเป็นห่วงเธอเนี่ยว่าถ้าเราส่งตัวเธอไปให้กับเขาเนี่ยเธอจะคงจะไม่มีอิสรภาพอีกต่อไปแน่ๆเลยนั่นเองนะครับผมจากบุคลิกของเธอแล้วเนี่ยดูเธอจะไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะไปกับเขานั่นเองเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ไปเนี่ยน่าจะเกิดงานหยาบขึ้นแน่ๆนอนนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีของมีค่าอย่างหนึ่งที่ พ่อของเราเนี่ยทิ้งไว้ให้จากของมรดกทั้งหมดที่เรามีนั่นเองนะครับเป็นสร้อยคอทองอันนี้นั่นเองนะครับเป็นทองทั้งแท่งเลยนะเป็นของที่มีมูลค่ามากนั่นเองนะครับตัวละครบอกว่าของชิ้นนี้ถ้าเอาไปขายนี่คืออยู่ได้หลายปีเลยนั่นเองนะครับผมแทบจะนอนกินได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเป็นของที่มีมูลค่าชิ้นเดียวที่เหลือมาจากที่พ่อเหลือไว้ให้นั่นเองนะครับผมเลือกที่จะทำการดิวกับ คนนั้นนั่นเองนะครับผมเป็นคนล่าอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมเราดิวเขาว่าคุณเอาสร้อยเส้นนี้ไปได้ไหมแล้วก็ผมขอซื้อตัวเธอแล้วกันนะแลกกับสร้อยคอเส้นนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งพระเอกก็คิดไว้ในใจแล้วนะว่าเขาเนี่ยคงไม่อยากจะมาฆ่าเราเพื่อชิงทรัพย์หรือว่าฆ่าเราเพื่อเอาตัวเธอไปหรอกนะเพราะว่าการที่เขามาฆ่าเราหรือว่าทิ้งศพไว้ตรงนี้หรือฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอนนั่นเองนะครับการเก็บศพบ้างหรือการที่บุคคลนี้หายไปได้ยังไงเนี่ยอาจจะมีพวกรัฐบาลหรือว่าหน่วยของทหารเนี่ยมาสืบสวนทำให้เขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นั่นเองนะครับผมทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะ ข้อที่จะคิดอยู่เหมือนกันว่าข้อเสนอนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับผมจนเขาตัดสินใจรับข้อเสนอนี้นั่นเองนะครับแต่เขาบอกว่าเขาจะไปบอกกับนายจ้างของเขานะแบบว่าผู้หญิงคนเนี้ยโดนหมาพวก monster เนี่ยปราบจนโดนกินไปแล้วนั่นเองนะครับทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะครับผมบอกคนที่มาซื้อตัวเธอก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วนั่นเองนะครับผมยังไงก็ตามนายอย่าพาเธอออกไปข้างนอกแล้วกันนะถ้าคนอื่นรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้มีชีวิตอยู่แล้วก็หรือว่าใครก็ตามเห็นเธอแล้วก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ฉันไม่รับประกันแล้วกันนะออกว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะพวกอะไรอย่างนี้นั่นเองครับผมทำให้เขาก็ออกไปนั่นเองนะครับ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของเราเนี่ยผมไม่เหลืออะไรแล้วนั่นเองนะครับผมแต่เราก็ได้ช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไว้นั่นเองซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าขออยู่ที่นี่ด้วยจะได้ไหมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อยากจะเป็นนักปรุงยาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็ซาบซึ้งนะครับที่เราช่วยเธอมานั่นเองเนี่ยเธออยากจะตอบแทนเราเต็มที่ในการช่วยเราปรุงยาและพัฒนาร้านต่อไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้นนับจากนี้นั่นเองนะครับ ด้านของตัวเกมจะมีทั้งหมดคำสั่งประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอันแรกเนี่ยครับผมเป็นด้านของขวดยาตรงนี้นะครับขวดยาตรงนี้เนี่ยเป็นการเกี่ยวกับการทำงานของเรานั่นเองนะการปรุงยาแล้วก็เอายาเนี่ยไปขายนั่นเองนะครับผมยิ่งเราทำบ่อยๆหรือมีวัตถุดิบที่มากขึ้นเนี่ยราคาของเงินที่ได้ทำตรงนี้จะมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับด้านของช่วงต้นจะประมาณ 500G หรือไม่ก็ 600G นั่นเองนะครับผมถ้าเราพัฒนาด้านของซื้อวัตถุดิบมามากขึ้นหรือว่าปรุงยาบ่อยจนฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและด้านของลิลลี่เนี่ยเก่งขึ้นมากด้วยนะครับผมจะทำให้ด้านของเงินที่เราทำงานตรงนี้จะมากขึ้นไปด้วยตามอนาคตไปเรื่อยๆนี่เองนะครับ ส่วนต่อมาด้านของป่านั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะออกไปสำรวจข้างนอกได้นั่นเองเนี่ยเพื่อเป็นการว่า สำรวจวัตถุดิบต่างๆภายในป่านั่นเองนะครับผมเก็บรวบรวมวัตถุดิบพวกหงเห็ดอะไรอย่างนี้หรือว่าของวัสดุใหม่ๆนั่นเองเนี่ยเพื่อมาวิจัยแล้วก็ผลิตยาใหม่ๆออกมาได้นั่นเองนะครับผมก็พอเราออกไปสำรวจข้างนอกเนี่ยเราก็จะไปกับลิลลี่ด้วยก็อาจจะมี moment ต่างๆเกิดขึ้นภายในตัวเกมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมบางทีเธอก็อาจจะแบบว่าไปขอเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปแอบดูเดินแอบไปดูเธอได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม moment ต่างๆจะขึ้นในด้านของป่าเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี choice บาง choice เลือกขึ้นมาให้เราได้ปฏิบัติด้วยว่าเราจะทำอะไรกับเหตุการณ์นั้นๆบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนที่3นะเป็นการเกี่ยวกับเข้าไปในเมืองนั่นเองเป็นการซื้อวัตถุดิบต่างๆนั่นเองเนี่ยเช่นยานอนหลับบ้างหรือไม่ก็ยาแห่งความ Honey นั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับผมของเล่นพิเศษบางอย่างอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็ลองศึกษาดูเอาเองแล้วกันสำหรับของพวกนี้ในร้านค้านั่นเองนะครับผมก็ลองจับจองลองซื้อกันดูเองแล้วกันนั่นเองนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ สำหรับอื่นภายในเกมนะก็จะเป็นด้านของซ้ายบนที่เป็นช่วงเวลานั่นเองนะครับผมตัวเกมจะมีทั้งหมดประมาณ3ช่วงเวลานั่นเองในช่วงเช้านั่นเองที่เราสามารถที่จะเลือกทำงานก็ได้หรือไปป่าก็ได้หรือไปด้านของในเมืองก็ได้นั่นเองนะครับผมส่วนช่วงนึงเป็นช่วงของ ตอนเย็นนั่นเองนะครับเป็นช่วงของการกินข้าวนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะคุยกับเธอก็ได้หรือไม่ก็ทำการมอบไอเทมให้เธอนั่นเองนะครับผมพวกยานอนหลับหรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับหรือทำกิจกรรมพูดคุยเรื่อยเปื่อยกับเธอก็ได้นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการเพิ่มแต้มนะของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับส่วนด้านของตอนกลางคืนเนี่ยผมเราก็สามารถที่จะเข้านอนได้เลยเพื่อเป็นการข้ามวันหรือว่าเพิ่มความปฏิสัมพันธ์กับเธอนั่นเองแบบนะครับผมชวนเธอมาที่ห้องของเราแล้วก็ทำอะไรต่างๆด้วยกันนั่นเองนะครับผมชนะของตอนกลางคืนเนาะหรือไม่ก็แอบดูเธออาบน้ำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนมาด้านของด้านขวาตรงนี้เนาะต่อจากด้านของช่วงเวลานะครับผมจะเป็นด้านของการ save เกมแล้วก็ setting เกมนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่3นี่ก็คือด้านของการ CG หรือว่า moment ต่างๆที่เราทำกับเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับ โอเคเรากลับมาด้านของช่วงตอนเย็นก่อนแล้วกันนี่นะครับด้านของตอนเย็นเนี่ยเราสามารถมีพูดคุยได้มา3ช่วงเนาะช่วงแรกเป็นด้านของการ talk นั่นเองนะครับผมเราสามารถเลือกจะ สอบถามเรื่องของบทสนทนาต่างๆของเธอได้หรือหาข้อมูลเกี่ยวกับเธอได้นั่นเองนะครับว่าความเป็นมาของเธอเป็นใครนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นอันนี้อันแรกเนี่ยครับผมเราก็จะถามเธอว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองเนี่ยเธอก็เล่าประมาณว่าเธอเนี่ยเป็นทาสของใครสักคนหนึ่งอยู่บนรถม้านะครับระหว่างขนส่งนั่นเองเนี่ยมีคนซื้อเธอไว้นั่นเองนะครับแต่ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ฝนตกพอดีทำให้รถม้าเนี่ยเผลอเกิดเหตุล้มลงขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งตอนนั้นเธอรู้สึกตกใจมากแล้วก็อยากจะหลบหนีนั่นเองนะครับเธอทำการวิ่งสุดตีนแตกนั่นเองนะครับผมพอรถม้าล้มนั่นเองนะครับผมเธอวิ่งสุดขีดผ่านมาเป็นเวลาหลายวันนะครับผมจะไม่รู้ว่าตอนนี้ผ่านไปกี่วันแล้วเธอแทบไม่ได้กินอะไรเลยนั่นเองนะครับจนกระทั่งมาสลบอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านเรานั่นเองนะครับผมนี่คือเหตุการณ์ที่ก่อนที่เธอจะมาเจอกับเรานั่นเองนะครับ ส่วนหน้าของที่2อันนี้นะครับผมเป็นด้านของการเพิ่มความสัมพันธ์หรือคุยไปเรื่อยเปื่อยนั่นเองนะครับเป็นการแบบว่าเพิ่มค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมอันแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการถามข้อมูลอันที่2เป็นกับการพูดคุยเพลิดเพลินไปต่างๆนานาเพื่อเป็นการ สนิทสนมกันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนอันที่3เนี่ยเป็นเรื่องของไอเทมเราสามารถที่จะใช้ไอเทมจากที่เราซื้อมาเนี่ยกับเธอได้นั่นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านของชายานอนหลับอันนี้เธอก็จะทำการกินและเธอก็จะรู้สึกนอนหลับตอนคืนนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของตอนคืนแล้วก็สามารถที่จะไปเลิฟๆกับเธอได้นั่นเองนะครับผม ส่วนของตอนคืนนี้ผมเราก็สามารถที่จะไปนอนก็ได้เนี่ยผมก็คืออันแรกก็คือเป็นการนอนเลยเป็นการข้ามวันนั่นเองนะครับส่วนที่2อันนี้เป็นการ ทำปฏิสัมพันธ์กับเธอในช่วงตอนคืนเนาะเหมือนเรียกเธอเนี่ยเรียกเธอให้มาด้านของห้องของเราตอนคืนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการทำโมเมนต์ต่างๆอะไรมากมายกับเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกเธอก็จะไม่ค่อยเต็มใจและก็รู้สึก เขินๆอายๆนะครับแต่พอเราบอกว่าเธอเอ้ยมานั่งนี่หน่อยสิลิลลี่เธอก็จะมานั่งด้วยนี่ครับผมหรือบอกให้เธอเนี่ยถกอะไรขึ้นหน่อยเธอก็จะทำตามนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงทำตามเธอโอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยเธอก็บอกว่าถ้าเป็นความปรารถนาของ master แล้วก็ฉันก็ยินดีค่ะนะครับผมทำให้เรารู้นะว่าเธอก็คงจะรู้สึกว่าเกรงใจแล้วก็รู้สึก ถ้าเราต้องการอะไรเธอก็ทำตามนั่นเองเนี่ยเพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่เราซื้อเธอมาเนี่ยเป็นเงินที่มูลค่าสูงมากนั่นเองเนี่ยซึ่งเธอก็จะตอบแทนทุกอย่างที่เธอจะตอบแทนได้นั่นเองนะครับผมเอาเลยครับผมสำหรับตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็เป็นระบบประมาณนี้เนาะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับลิลลี่นั่นเองครับในร้านการปรุงอังยาแห่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะทำอะไรกับลิลลี่ที่นี่ก็คือเต็มที่นั่นเองครับผมไม่มีใครอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับผมเป็นแบบว่าอยู่บ้านไกลๆโดดๆอยู่ที่กลางป่าเลยนั่นเองนะครับผมอยู่แค่เรากับเธอ2คนนั่นเองที่นี่นั่นเองนะครับผมและแถมเธอก็เต็มใจที่จะบริการให้เราอย่างเต็มที่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเธอก็รู้ดีนะว่าเธอเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณเราครั้งใหญ่นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราขอไปเธอพร้อมที่จะทำตามหรือว่ายอมทำเพื่อเราทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมเรื่องราวของตัวเกมจะเป็นยังไงฉากเฮดเป็นยังไงนะครับโอ้ด้านของฉากเฮดเนาะตัวเกมนี้เป็นด้านของแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมด้านของเสียงพากย์ของเธอเนี่ยก็จะมีด้วยนั่นเองนะครับผมตัวเกมอาจจะไม่ได้มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นแบบว่าอ่านเป็นคำๆเลยเนาะแต่ว่าจะมีด้านของเสียง อะไรอย่างงี้อยู่บ้างนั่นเองครับผมว่าเสียงแบบว่า โต้ตอบกับเราบ้างนั่นเองนะครับผมก็ยังมีเสียงของโทนนั้นอยู่นั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูเอาเองแล้วกันนั่นเองนะครับใครสนใจอยากลงตัวเกมนี้นี่ครับผมโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่555นั่นเองนะครับผมตอง5 3ตัวเลยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ใครสนใจอยากเล่นตัวเกมนี้นะครับอยากรู้เสียงนางเป็นยังไงหรือว่าแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนะของฉากเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับตัวเกมนี้ก็ที่จะเล่นเพลิดเพลินสนุกมากเลยนั่นเองนะครับแถมตัวเกมภาพสวยด้วยนะครับผมตัวละครนางก็น่ารักมากนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองเล่นดูได้สำหรับเกมนี้เนาะใครชอบแนวแฟนตาซีใช้ชีวิตประจำวันกับสาวคนหนึ่งเนี่ยผมแบบรักกันเนี่ยครับผมหรือว่าจำลองการมีแฟนหรือว่าอยากจะสัมผัสความรักความอุ่นจากเธอเนี่ยลองเล่นตัวเกมนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมรับรองทุกคนได้เพลิดเพลินแน่นอนนั่นเองนะครับยังไงก็ถ้ามีภาษาไทยออกอัปเดตออกมาหรือว่าตัวเกมมีใครแปลอย่างเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะสำหรับใครอยากเล่นภาษาไทยนั่นเองนะครับผมยังไงต้องรอติดตามในอนาคตแล้วกันเนาะหากใครมีถ้าใครแปลมานั่นเองนะครับผมโอเคหากใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปเนี่ยเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีคุณตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอเกมนี้กันนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับฝากน้องลิลลี่คนนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายฮะ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหรแม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป